เห็นไหมเขาบอกกรุณาอยู่ในความดูแลแม่ไปไหนก็ลื่น แต่เป็นเรื่องมาแบบนี้
ให้เดินง่าย
เออความลื่น ลื่นใส่รองเท้ายิ่งลื่น
ๆถอดไหม เพราะว่าน้ำน้ำถอดไหม
มันเดินก็เจ็บ
มันเป็นไม้เลยอืม อืมถ้ามีตัวกลัวถ้ากลัวลื่นก็ถอดไป
เขาไม่เคยถอดหรอกไม่กินได้เลย
อืมจูงยายแมวนะยายแมวนะยายแมวเดินลื่นยายแมวกลัวลื่น มันจูงยายแมว
ป่ะ เขาพากันเอาแป้งถูต้นไม้กัน
ไม่ต้องเอาไม่ต้องถือก็ได้
คือเอาแป้งมา มีเรื่องจะพาไปไหว้ตายายอย่างนี้ด้วย นะ มันไม่ได้ไปลูกมันก็ไปเบิ่งอะไรที่เป็นลูกจะไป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  ไป
ปีนป่ายไม่อาบแดดแล้วนะห้อง
ไม่งั้นจะดึงจับ
เราจับอะไร อันนี้เป็นมือไม้มันจะจับหนูลงไปหรอ
ใช่
เป็นไม้มือมันจะจับหนูลงไปจริงเลย
โอ้หนุ่ม
นี่เนี่ยลูกเลือกตรงนี้ เดี๋ยวเอาหมาเอาปูมาเลย
ตรงนู้นเขาก็มีที่วางนะคุณส้มหันหลังไปหนูไปวางตรงนู้นแล้ว
ไปไปไปดูไว้ให้ใหญ่มุดเลย ไงแต่ไม่จับตรงไหนจ้าจะวิ่ง
จับตรงนี้
ก็เกี่ยวไม่ดีวางนะ นกแก้วเอ้ย หนังมาขายดูได้หนึ่งให้เป็นสิบ
ตอนนั้นมันจะ ไม่วางหมดเลยนะคุณ
อยู่
ตอนที่ขึ้นไปอยู่แม่จะถือ ขอที่ขอท่านด้วย ขอโทษ ขอโทษนะ จับด้วยตัวไหน
นี่เขาเห็น
ตัวไหน
มีสองเลยลูกมีสองเลย
สองชัดๆเลยอ่ะสอง
ไป
มารับมาช่วง
เดินไปตอนตอน
ตั้งหมองจอดรถยาชี